ยังไม่ได้รีวิวปืนเลย ผมไปรีวิวในโหมดซีวีซีแล้ว ขอทิ้งไปก่อนไปรีวิว อืม อืม เพิ่งตื่น ลืมว่ากูมี skin ปืนต้องทำ ต่อไปนี้ผมจะเปลี่ยนเวลา ผมจะนอนสามทุ่มไม่ได้ ผมจะต้องนอนหลังเที่ยงคืนทุกวัน ผมจะนอนเช้า ผมจะนอนเที่ยง ผมจะมานอนแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าผมไม่สามารถรู้การเคลื่อนไหวของเกม Free Fire ดูผมก็น่าจะรู้นะครับเพราะดูว่าผมเพิ่งตื่นหรือเปล่า ใส่หูฟังก็ใส่ข้างเดียว หูข้างนี้เจ็บ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคนดู ก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่ม skin ปืนนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปสุ่ม skin ปืนเนี่ย ผมมีเอ่ออะไรมาแนะนำนะครับคนดูก็คือ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับคนดูนะ รางวัลก็จะเป็น skin กล่องดวงใจนะครับ แต่ไม่ค่อย god เท่าไหร่ เพราะว่าชุดเอ่ออันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับคนดูเนาะ จะสวยแค่หน้ากากอย่างเดียว อ่าเอาง่ายๆเลยเนี่ย ก็ได้ได้เรื่องขั้นพิเศษขั้นสูงมากกว่าหนึ่งหมื่นเพชรแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้รับห้าสิบขั้นอะไรเหมือนเดิมเนาะ แต่ถ้าสำหรับคนงบน้อยก็สมัครอันนี้ได้นะเนี่ย มันเป็นเอ่อแต่ว่ามันจะไม่ได้พวกรางวัลนะครับเดี๋ยวผมซื้อเลยพันเพชรอ่ะ อันนี้จะเป็นกล่องดวงใจนะครับคนดู โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย อ่ะ อันนี้คือไฮแมทของเรานะครับ คือ เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับ เขาบอกว่าบวก โอ้โห damage สองว่าต่ออ่า นี่นะครับคนดู อันนี้เป็นภารกิจอะไร landing ชิงคุมทรัพย์อะไรเนี่ย ก็คือสะสม เอ่อ เนี่ยหัวกะโหลกเนี่ย แล้วก็เอามาแลกของพวกนี้ได้นะคนดูนะ ทำลายแผนที่เพื่อรับ โอ้โห เฮ้ยแต่ชุดมัน god อยู่นะคนดู ชุดชุดมันสวยอยู่ ใช้ได้เลยนะครับคนดูนะ ก็นี่นะครับ login รับอะไรปกติ แล้วก็อันนี้นะครับ login ก็กดรับไปเลยนะครับ เป็นหัวกะโหลกสีเหลืองนะครับ คือมันจะมีสองอันนะครับคนดูเป็นเสียหูหัวสีขาวแล้วก็หัวสีเหลืองนะครับคนดูนะ ก็นี่นะครับ สามารถเอามาแลกได้เลยนะคนดูนะสำหรับคนที่สายฟรีแล้วก็อะไรอะจุกู้อะนี่นะครับคนดูก็จะล็อกอ่า login เข้าเกมได้หัวกะโหลกเหลืองหนึ่งอันนะครับ เล่นหนึ่งเกมได้หัวกะโหลกขาวหนึ่งอัน เล่นสามเกมได้หัวกะโหลกขาวหนึ่งอัน เล่นหกเกมได้หัวกะโหลกขาวหนึ่งอันนะครับคนดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับคนดูนะ หัวกะโหลกเหลืองเนี่ยเขาเอาไว้ประมาณเอ่อเหมือนว่าสุ่มหาของรางวัลนะครับคนดูนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมก็เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันนะครับคนดูนะ ต่อไปไฮแมทของเรา เอ เอ็น เก้าสี่เอาง่ายๆเนี่ยผมว่าผมมือทองผมมันน่าจะกลับมาแล้วนะครับคุณนะ สูตรเดิมครับคุณดู สุ่มละลายทิ้งไปก่อนนะครับ บัตรนี่ครับ อันนี้อันนี้เอาไปใช้ได้จริงๆนะครับ ผมพูดสาระเลย สุ่มละลายบัตรอ่าไอแบบเนี้ยทิ้งไปก่อนนะครับให้ที่เป็นเป็นเศษแล้วค่อยมาสุ่มสิบครั้งนะครับมาดูนะครับเนี่ยอ่ะมิวก้าแต่ว่าจะมาเปล่าผมว่าไม่แน่ใจ เอามาแล้วนี่หนึ่งวัน โอเคมีแต่จนกับจน อ่ะผมได้เศษมาสองใบแล้วอ่ะสุ่มไปก่อนทีละหนึ่งครั้งอ่ะแล้วก็ไป แล้วก็มันก็มีโอกาสได้นะพวกกล่องม่วงเพราะว่าเอ่อ อี พี แล้วผมก็ได้กล่องม่วง มาเศษมาให้สุ่มอีกแล้ว อ่ามีอะไรอ่ะ อ่ามือจะต้องใช้เพชรนะครับคนดูนะเพราะว่าผมมีอยู่แค่สามสิบใบนะครับ เฮ้ย ผมไม่อยากให้มันได้ยากอะจริงเพราะว่า skin มันไม่ใช่ skin ปืนหลักอะแต่มันสวยนะ damage สองแม่นยำหนึ่งนี่เป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะคนดูนะ เศษมาสุ่มแล้ว กูกดผิด ป่ะ อย่าย้ำเยอะพี่อะของจริงอยู่ละ ตึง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาหูนะ มีแต่จนกับจน อเอาจริง โอ้เกินไปมัน fucking เกินใจว่ะโอ้โอ้โหได้แต่ของซ้ำโอ้ ดูดิเกินไปมัน fucking เกินใจโอ้เกินไปมัน fucking เกินใจโอ้โหเอาเอ็นเอ็นนี่กูมีแล้ว เฮ้ย มาดู พูดคำนี้มาเกินไป มาแล้ว fucking เกินใจ ไป โอ้โหบอกแล้ว อืมอืม ว่าอะไร เกินไปมา fucking เกินใจ โอ้โห เย็ดแม่มาแบบกล่องม่วงทีนี้กูใจหายเลยคนดูโอ้โห ก็ถือออกง่ายอยู่นะประมาณ สามสี่ พันเพชรนะโอ้โคตรเอานะครับพอดูนะก็ นี่ครับก็อืมก็ อืมก็ก็ก็เฮี้ยอยู่ <laughs> ก็เฮี้ยอยู่นะครับคนดูนะก็กว่าจะได้ถาวรก็ก็ก็นานอยู่นะครับ ความเสียหายประมาณ สามพัน เพชร ไม่ถึง สามพัน ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มไหมถ้าจะเติมก็คุ้มนะครับคนดูนะสำหรับ skin ปืนอันนี้เพราะว่ารู้สึกมันจะเป็น skin ปืนที่บวก damage ถึงสองกันเลยนะครับแต่ก่อนมันมีอันแรมาอยู่นะแต่ว่า มันก็กลับมาขายอยู่ดี อยู่ไหนแล้วปืนกูอ๋อนี่ไง นี่ครับ โอ้โห โคตร god เดี๋ยวผมไปยิงในล็อบบี้ให้ดูด้วยป่ะ เดี๋ยวมาดูกันในโหมด rank นะครับผมดูว่าผมจะเก็บไปได้กี่ kill Let's go home มากลับเข้ามาสู่ในเกมผมเอาจริงละ ถ้าปุ่มมันไม่เอ่ยดูดิว่าผมจะกดโดดได้ไหมนะครับมาดูอ่ะ ปุ่มโดดตอนนี้ปุ่มโดดผมกดไม่ได้นะ คือมันเริ่มทำยิ่งแย่ BlueStacks เนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเบื่อเบื่อเบื่อหงุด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 เบื่อไม่ไหวไม่ไหวสบายสบายชิวๆธรรมชาติ เอาจริงละแต่ว่าเออก็กากเหมือนเดิมอะ ไม่อ้างอะไรทั้งนั้นอะไก่นั่นแหละ เมาส์เร็วเกินไปนะที่ผมเล่น สักเจ็ดสิบแล้วกัน ฉันยังต้องรออีกนานไหม กูตายอีกแล้วใช่ไหม ผมรู้สึกว่าลูกนั่งยิงหัวกลับมานะคุณดูก็สำหรับใครที่ใส่ลูกนั่งยิงหัวก็อย่าลืมเอาไปใช้กันได้นะครับ ทำง่ายมากลูกนั่งยิงหัว กูไม่กลัวมึงหรอกนะไอ้แก่ มันก็ไม่ได้มีอะไรเก่งกว่ากูเลย กูของจริงเนี่ยดูดิผมกดปุ่มแท็บไม่ได้อีกแล้ว ต้องเอามากดเอาเฮ้ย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 ยาฮูยายาฮูยาเฮีย ยา เอาไปไปโต๊ะ เอาไปแล้วไปโต๊ะเรียบร้อยแล้ว มันชอบทำมั่วซั่วว่ะ ผมยิงอย่างเดียวแล้วผมจะไม่ค่อยเก็บของแล้วมา แต่จะกากนะเพราะว่าเกินแล้วนะครับเฮ้ยเฮีย ยังไม่ได้รีวิวปืนเลยผมไปรีวิวในโหมด ซี วี ซี แล้ว ขอทิ้งไปก่อนไปรีวิว อืม อืม มา ไม่รู้ในโหมด สี่ วี สี่ กันนะครับคนดูว่าผมจะใช้ เอ็น ได้ดีขนาดไหนนะครับ <coughs> ผมค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่รู้ มันรู้สึก ไม่มีความสุขในชีวิตยังไงไม่รู้ แล้วพอเรากูกดปุ่มแท็บได้เชี่ยนี่เมาส์กูจะออกมาเพื่อกูงง What the fuck งง ไม่เข้าใจจริงๆ ไม่ใช่นะ กูตายนะ ลุงในหัวกลับมานะครับคนดูนะก็อย่าลืมไปลองใช้เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ เอ เอ็น เนี่ยเขาบอกว่ามันบวก damage ใช่ไหม <laughs> คือผมก็สาย damage อยู่แล้วแต่ว่า เฮ้ยเร็วๆเพราะว่า คือโหมด ซี วี ซี มันรีวิวได้จริงๆไงแต่ว่าโหมด rank นี่คือแบบกูกว่าจะหากว่าจะอะไรนะครับ เนี่ยร่วงครับ damage เข้าอยู่ที่ประมาณสี่สิบเลยนะคนดูนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าลูกนั่งยิงหัวอีกแล้วเห็นไหม ก็มันกลับมาจริงๆนะครับคนดูนะเนี่ยครับผมลูกนั่งยิงหัวสี่หัวนะครับคนดูก็ อย่าแบบยังไงอะลูกนั่งยิงหัวเนี่ยปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาตินะครับคนดูไม่ต้องแบบ เก่งหรืออะไรมันนะครับคนดูนะคือมันจะไปของมันเองนะครับจังหวะลุกนั่งยิงหัวเป็นจังหวะที่อธิบายไม่ได้จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยหมกว่ามึงลุกนั่งไปแล้วมึงหมกว่ามันเป็นจังหวะที่อธิบายไม่ได้นะครับมันอยู่ขึ้นที่นิ้วของคนคนดูนะครับนี่เนี่ยผมจะสอนเลยเลย ผมไม่เคยมีสาระเลยคนดู เห็นไหมเวลาผม scope อ่าดูนะเวลาผม scope ปุ๊บจังหวะให้มันกึก scope มันดังแบบ scope มันกึกอะมัน มันมีความรู้สึกล้วนๆเลย เดี๋ยวล้างหัวหน่อย เห็นไหม เห็นไหมคุณดู ลุกนั่งยิงหัวไปสามนะครับ แต่เอาง่ายๆอ่ะถ้าลากอ่ะ ผมแนะนำนะเอาเป็นพวกสกายดีกว่าแต่ถ้าลุกนั่งต้องหาปืนที่มันจังหวะช้าๆดีๆนิดนึงนะครับเอาที่เอาแบบว่าลุกนั่งง่ายๆผมยังต้องการทุกคนอยู่นะครับคนดูคนดูไม่ได้แบบ คิดว่าแบบว่าตัวเองแบบแบบไม่มีค่าอะไรหรอกไม่มีกูคนดูมันก็ยังไม่ลดหายลงหรอกอะไรประมาณเนี้ย คนดูทุกคนนะ เอาง่ายผมอาจจะไม่จำทุกคนหรอกแต่ว่าก็ ผมก็ เอาง่ายคือเหมือนความสุขและความสุขอะคนดูเข้ามาดูผมผมมีความสุขยอดวิวผมดี ผมทำคลิปสนุกพวกคุณมีความสุขพวกคุณใช้ชีวิตดี คนดูคิดแค่นั้นครับ คิดว่าเราเข้ามามันได้ตังค์เราไม่ได้เฮียอะไรเลย คุณกดดูแบบอะไรฟรีแต่ว่าพวกยูทูบเบอร์เขาเป็นเขาเรียกว่านักลงทุนนะครับเอาง่ายอุปกรณ์ผมคีย์บอร์ดประมาณหนึ่งหนึ่งพันสี่ร้อยบาทเมาส์สองพันกล้อง Logitech ห้าพันบาท คอมผมหนึ่งแสน อันนี้คือการลงทุนครับไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้มี อะไรในชีวิตคุณไม่ได้เป็นคนที่หาเงินได้แล้วคุณจะไปอ้อนพ่ออ้อนแม่ว่าเนี่ยไอ้นี่ยังมีเลยอ่าอะไรแบบเนี้ย คือคุณคุณต้องทำอะไรที่แบบว่าให้พ่อแม่เห็นว่าพ่อแม่ควรจะลงทุนอันนี้ให้นะ มันการลงทุนมันแบบยังไงอะ มันมันเสี่ยงนะผมผมผมลงทุนแสนหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้อยากลงทุนนะแสนหนึ่งวันนี้มันคือเงินที่ผมพอมีเหลือเหลืออยู่แล้วนะครับคนดู ไม่ใช่ว่ากูมีแสนหนึ่งกูลงทุนแม่งแสนหนึ่งเลยนะครับมันไม่ใช่นะครับคนดูมันมันมันคิดผิดกันนะครับคือคุณต้องทำอะไรให้มันได้มากกว่า อ่าสมมติผมซื้ออะไรแสนหนึ่งผมต้องมีเงินมากกว่าสามแสนแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ไม่มีไม่ถึงหรอกคือกูซื้อมาก่อนอ่ะกูจะทำคลิปอะไรประมาณเนี้ย สาระชิบหาย <laughs> สาระสุดๆเดี๋ยวมาดูพอพอพอเข้าสู่ เอ เอ็น ลุกนั่งดีกว่า มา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 ดูรีวิว เอ เอ็น อ่ะง่ายๆคือ damage เพิ่มขึ้นประมาณสองนะครับก็จะประมาณ damage ประมาณสี่สิบนะครับห้า สี่เม็ดเอ้ยห้าเม็ดตายเลยยิงตัวแต่ยิงหัวก็เม็ดเดียว นี่มีหมวกมันเลยยิงไม่แตกนะ เพื่อจะมันเข้าดอกสองร้อยนะ โดนโดนเฉยเลย อ๋อเพื่อนผมสาบให้ผมด้วย มันจะมีตัวแคมมันอยู่ไหนวะ มันยิงหัวง่ายจังว่า เอ เอ็น หรือพ่อข้าเจ้าเขาไอ้นั่นวางนะ เอามันอยู่ข้างหลังแล้ว อ่ะโอ้ไม่น่าเล่นเลยผมจะเอาเอ็นยิงเขาอะ มันอยู่ตรงนี้เพื่อน ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ เอ็น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมมาเหมือนระบายความเครียดให้ดูนิดนึงแต่ก็ขอโทษแล้วกันไม่รู้จะระบายใครแล้ว รักทุกคนนะครับก็ขอบคุณมากสำหรับที่คนที่ติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม มาเรื่อยๆมาเกือบทุกวันแน่นอนอย่าเบื่อกันก่อนล่ะ